โอเคครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพามาดูของที่ได้จาก Battle Pass ทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับ โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ และในคลิปนี้ก็จะมารีวิวของที่ได้จาก Battle Pass นะ ทั้งหมด หกสิบห้า ขั้นเลยนะครับนะ ผมก็ได้ไปรวมมาแล้ว มีทั้งหมด สิบหก ชิ้น ดาบ สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นของแต่ง อ่า ของแต่ง สิบสาม ชิ้น โอเค เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวจากของที่แบบเป็นขั้นน้อยๆก่อนดีกว่า ขั้นแรกๆเลย คลิปแนวนี้ผมก็เคยทำไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นมัน Battle Pass ตันที่ ห้าสิบ ขั้นไง เออ อัปเดตนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีกกลายเป็น หกสิบห้า ก็เลยมาทำคลิปอีกรอบนะครับ ทำคลิปใหม่ อืม ขั้น ขั้นที่เก้า โอเคครับ ขั้นที่เก้า ของชิ้นแรก เป็นระดับโกนะ เออ ระดับโกนี่ต้องปลดล็อกนะครับ ด้วยเพชรเท่าไหร่นี่แหละ สามพัน เท่าไหร่นี่แหละ จำบ่ได้ อ่ะ ขั้นที่เก้า นี่เลย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ หมวก หมวกอุซปปะเนี่ย อ่า หมวกอุซป stat ของมันก็คือ ลด damage ทุกอย่าง สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไป ชิ้นต่อไปเลย ชิ้นต่อไปได้จากขั้นที่ สิบสาม นะครับ ขั้นที่ สิบสาม อ่ะ อันนี้ นี่นะครับ หน้าตาเป็นเกราะที่ไหล่ บวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ทุกอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไป โอ้ ชิ้นต่อไปขั้นที่ สามสิบ เลยแล้วเนี่ย ขั้นที่ สามสิบ ระดับ epic นะครับ นี่ อ่า หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ดู stat กันต่อ บวก damage ผลปีศาจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อุ้ย บวก damage ผลปีศาจแรงอยู่นะ ของแต่งชิ้นเนี้ย ใช้ได้ เอาเรื่องอยู่ ดีเลย อันนี้ อย่างต่อไปขั้นที่ สามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม อ่ะ หน้ากากอันนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จมูกโด่งจัง ดู stat เพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ทุกอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะจัง ของแต่งที่เพิ่มเลือดโคตรเยอะ แล้วก็ลด damage ทุกอย่างด้วย อ๋อ อันนี้สำหรับสายแบบถึกๆ เล่นสายถึก ของแต่งชิ้นนี้ ชิ้นต่อไปครับ ขั้นที่ สามสิบห้า นะ ระดับ epic เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นโบ โบข้างหลังโคตรใหญ่ อ่ะ บวก บวก damage ดาบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย บวก damage ดาบโคตรแรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เป็นของแต่งที่บวก damage ดาบแรงที่สุดในตอนนี้เลยมั้งเนี่ย มันก็เท่าๆกับอันนี้เลยนี่หว่า เท่ากันเลยนี่หว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน โอเค ชิ้นต่อไป ขั้นที่ สามสิบแปด นะครับ เป็นแว่นตา แว่นตาไซบอร์ก นี่เลย ของระดับ Uncommon แว่นตาไซบอร์ก ทำไมมันไม่ใส่ตรงตาวะเนี่ย stat บวกเลือด สองเปอร์เซ็นต์ อ่า ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขั้นต่อไปขั้นที่ สี่สิบ ครับ เป็นมงกุฎ ระดับ epic นี่นะ โอ้โห ใหญ่จัง มงกุฎใหญ่จัง stat ของมันก็คือบวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ บวกพลังผลปีศาจ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า stat ก็พอใช้ได้อยู่ เอาล่ะก็เข้าสู่ช่วงโปรโมทร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านผมเองนะ ร้าน Sharky Shop นะครับ ก็ฝากมากดไลค์เพจกดติดตามเพจได้ด้วยนะครับนะ ก็เปิดร้านทุกวันเลย ร้านผมเนี่ยขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy ที่มันเทรดได้นะ เป็นพวกดาบของแต่งเนี้ย แล้วก็วัตถุดิบนะครับ ของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจรับทำของ วี สอง นะครับ ท่านผู้ชมครับ ใครสนใจก็อุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยเออ แล้วตอนนี้ผมก็รับซื้อของในเกม King Legacy ด้วยนะ ก็รับไม่กี่อย่างนะครับ สนใจหลักๆเลยก็คือเกาะปูนะครับ ใครมีเกาะปูก็มาขายให้ได้นะ ให้ราคาดีมากๆเลยนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปครับ ขั้นที่ สี่สิบสาม สี่สิบสาม ระดับแรนะ เป็นหมวกหมี หมวกของคูมะปะเนี่ย น่าจะใช่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ stat ลด damage ลด damage หมัด ลด damage หมัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ลด damage ของหมัด melee นี่แหละ ลดเยอะอยู่นะ โอเคครับ ไปชิ้นต่อไป โอ้ ขั้น ขั้นที่ สี่สิบห้า ได้ของสองอย่างเลย เดี๋ยวเริ่มจากข้างล่างก่อนแล้วกัน ข้างล่างนี้เป็นของแต่งนะครับ ของแต่งระดับ Legendary นี่เป็นของแต่งที่บวก damage ดาบแรงที่สุดในเกมนะตอนนี้แหละ เท่าๆกับอันนี้เลย เท่ากัน แล้วอันนี้มันบวกเลือดด้วย บวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก damage ดาบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า หน้าตา เอ้ย ลืมใส่ หน้าตาของของแต่งนี้นะครับ นี่ เป็นดาบจิ๋วอยู่ข้างหลัง โอเค ชิ้นต่อไป ขั้นที่ สี่สิบห้า อันนี้เป็นดาบนะครับ ระดับ epic อยู่ไหนวะ อ่านี่ นี่นะครับ อันนี้ผมใส่หินเวทมนต์ดูดเลือดไปด้วย มันเลยมีออร่า โอเค เดี๋ยวลอง damage กับมอนตัวนี้หน่อยละกัน ถอดของแต่งกัน skill Z หมื่นสอง แต่ตะกี้ลืมกดฮาคิเกาะ กดฮาคิเกาะมันบวก damage เพิ่มไปด้วย นี่ กลายเป็น หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสอง โอเค ตีธรรมดาเท่าไหร่วะเนี่ย ลืมดูตะกี้นี่ damage ตีธรรมดา ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด อุ้ยแรงอยู่นะ การตีก็เร็วอยู่นะครับ ตีรัวอยู่ โอเค ลอง skill skill X ต่อ <laughs> มอนมันตายก่อน อ๋อ ลอง skill X ไม่สุดว่ะ skill X นี่ damage น่าจะเท่าไหร่วะ สี่หมื่นห้าหมื่นเลยแหละ ผมจำบ่ได้วะ โอเค ไปของชิ้นต่อไปครับ ขั้นที่ห้าสิบ ขั้นที่ห้าสิบก็ได้สองอย่างเหมือนกันนะครับ อ่า เริ่มจากอันล่างเหมือนเดิม อันล่างก็เป็นดาบ ดาบระดับ epic นะครับ เป็นดาบโล่อันนี้เลย นี่ มือถือดาบอีกมือถือโล่ อ่ะ มาดู damage การตีธรรมดาก่อนเลยแล้วกัน อุ้ย หกพันสอง แรงจัง โอ้ ตี หกพันสอง ก็ตีเร็วด้วย เอ๊ะ ดาบนี้มันตี ตีแรงกว่าโยรุอีกเหรอวะ <laughs> โยรุผมตีเท่าไหร่วะ damage ตีธรรมดา หกพันหก อ๋อ โยรุแรงกว่า อืมอืมอืมดาบตะกี้อยู่ไหน อ่านี่ โอเค เดี๋ยวมาลอง skill Z นะครับ skill Z นี่ต้องชาร์จให้มันแบบลูกไฟตรงนี้มันใหญ่ๆด้วย มันถึงจะ damage แรงๆ นี่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวมาลองตอนชาร์จลูกไฟไม่ใหญ่ แบบกดปุ๊บปล่อยเลย อ่ะ หมื่นเจ็ด ถ้ากดชาร์จเต็มๆ สองหมื่น โอเค ต่อไป skill X ครับ skill X skill X นี่คือเป็นการเด้งเลือดนะ ถ้าเรากดปุ๊บมันจะมีโล่มา อย่างเงี้ย นี่ แล้วเลือดเราก็จะเด้งจาก ห้าหมื่น ตะกี้นะครับ เป็น แปดหมื่น เพิ่มเลือดขึ้นมา สามหมื่น เลยนะ แต่ว่าอยู่ได้แป๊บเดียว เลือดก็กลับเป็น ห้าหมื่น เหมือนเดิม นะ skill X ก็ประมาณนี้ครับผมนะ โอเค ไปครับ ข้างบนบ้าง ข้างบนเป็นของแต่งระดับ Legendary อ่ะ อันนี้เลย หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หมวกโคตรเท่ stat ก็คือ ลด damage ทุกอย่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก damage ผลปีศาจ ห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ บวก damage ผลด้วย ห้า โอเคครับ ไปชิ้นต่อไป ไหน ขั้นที่ ห้าสิบห้า ครับ ระดับ Uncommon นี่ เป็นหมวกของลอ อ่า ใส่แล้วโคตรหล่อ stat เพิ่มเลือด ห้าร้อย หน่วย ลด damage หมัด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชิ้นต่อไปครับ ขั้นที่ หกสิบสอง นะ ขั้นที่ หกสิบสอง ระดับ epic นี่ เป็นผ้าคลุมของซันจิ อ่ะ ซันจิตอน ตอนแปลงร่าง อ่า มีเลขสามด้วย นี่ โคตรเท่ โคตรแจ๊บ stat ของมันก็คือ ลด damage ทุกอย่าง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการวิ่ง แปด นะครับ วิ่งเร็วขึ้น บวก แปด โอเคครับ ไป ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปขั้นที่ หกสิบสาม นะครับ เป็นดาบทมิฬ ดาบทมิฬระดับ epic นี่เล่มนี้เลย ผมเคยรีวิวไปแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ นี่ตอนนี้ก็ได้ตี ตีบวกหินเวทมนต์มืดใส่ไปแล้ว โคตรเท่เลยอ่ะ skill Z นะครับ ปั๊บ นี่ damage เก้าพันห้าร้อย อันนี้ผมตีบวกหนึ่งไปด้วย มาเลยบวก damage ขึ้นนิดหน่อย skill X ไหน skill X นี่ damage แรงมากเลยนะ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าโดนเต็มๆทุกดอกกันนะ skill Z นี่ warp ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราปาไปปุ๊บ นี่เราจะ warp มาตรงนี้ skill X ก็ใน ดาบนี้ผมชอบมาก เพราะว่ามันหล่อเท่ ตีธรรมดา นี่ตีธรรมดาก็เร็วด้วย เร็วด้วยแรงด้วยดาบนี้ ปั๊บ warp ได้ ฮะ โคตรจับ ดาบโคตรเท่ ขั้นต่อไปครับ ขั้นสุดท้ายแล้ว ขั้นที่หกสิบห้าครับ ขั้นที่หกสิบห้านี้ได้ผ้าคลุมนะ เป็นผ้าคลุมของโซโลนะครับ ระดับ Legendary อันนี้เลย นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โคตรเท่โคตรสวย stat ของมันก็คือ ลด damage ลด damage ทุกอย่าง ลด damage ทุกอย่าง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก damage ผลปีศาจ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วในการวิ่ง สี่ เฮ้ย เป็นของแต่งที่บวกสามอย่างเลยปะเนี่ย ปกติของแต่งอื่นมันจะบวกแค่สองอย่าง ของแต่งอันนี้แม่งบวกสามอย่างเลย ลด damage ทุกอย่าง สิบเจ็ด บวก damage ผล ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วในการวิ่งด้วย โอเค ของแต่งชิ้นนี้ก็ประมาณนี้ครับ อ่า โคตรใส่แล้วโคตรหล่อเลยอ่ะ โอเคครับ หมดแล้ว หกสิบห้า ขั้น โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วเอาไว้เจอในคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ นะ ใครที่อยากได้ของพวกนี้ก็ต้องขยันทำ Battle Pass นะ ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี Pass ก็ทำ Daily Quest รายวัน แล้วก็ไปตีเจ้าตีเรือตีไฮด้าอย่างเงี้ย ได้ อี เอ็กซ์ พี Pass ก็ใครที่ยังไม่ หกสิบห้า ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ บ๊ายบายครับ